มาครับพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวพริกจี่นำกันครับ มา ร้านยายหาคือเก่า แซ่บๆ เลยนี่ อื้อหือ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม จักสิกินอิหยังดอกพี่น้อง เบิดแนวสิกิน <laughs> มา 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 แซ่บเลย กินซอยจุ๊ก่อน ซอยจุ๊กะ พริกจี่ใหม่ๆ เลยเด้อพี่น้อง งามเลย กับผักก็มีข้างๆ นี่ กะปิ จวดเลย ใส่ซอส แซ่บเสยมาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น นี่ ของแท้ นุ่มๆ แบบแคมปาก โอ้ เนื้อใหญ่โพด ครับ พริกเผาเพิ่น โอ้ เผ็ดแท้ เนาะ ใส่ครับ
เอาพริกผงเลยจ้ะ โอ้ย พริกกันเขา เครื่องปรุงไป เออ เครื่องปรุงตั้งแต่ 20 นะ จ้ะ เอาช้อน เอาแม่ทำไปเลย ช้อนนะ ก็จะช้อนซิมเบิ่ง ก็เผ็ดเปรี้ยวนะ
โอ้ย